แนวทางการแต่งรถ Porsche Cayenne Coupe เอส อี Hybrid ตัวใหม่ล่าสุดซ้ายมือของผมคันนี้อีกหนึ่งลำครับที่เป็นผลงานจาก AZC Original น้าแจ่มสงประภาดอนเมือง คันนี้มีอะไรบ้างฮะ wrap เปลี่ยนสี wrap ไฟหน้า ล้อ forged custom แท้ตรงรุ่น ยางสเปคตรงรุ่นนะครับ เบรกนี่ทำสีด้วยโลโก้เก็บสีหมดและท่อสูตร เอส ดับเบิลยู ซี ซึ่งเป็นท่อสูตรตรงรุ่นสำหรับรถตัวนี้ที่ประกอบมาเลยแล้วไม่สามารถ config ได้ครับ เริ่มต้นมาดูตรงนี้ก่อนนี่สีครับ ลูกค้าบอกสีขาวไม่ชอบขอ wrap เปลี่ยนสีนะครับ ผลงานจาก J Car Wrap ผมควบคุมเองออกมาแบบนี้ใสๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นะครับ ใช้เวลาทำสองวันจบการันตีตลอดอายุการใช้งานนะครับ นี่โลโก้ลูกค้าไม่ชอบอีกขอเปลี่ยนเป็นสีดำด้านไม่ใช่ปัญหา AZC เราเป็นอู่สีมาตรฐานอยู่แล้ว จัดให้ได้นะครับ เอ๊ะลูกค้างง เอส อี Hybrid จริงๆต้องมาเป็นสีแดงไม่ใช่เหรอ ไม่ชอบลูกค้าบอกไม่เอาครับ จัดให้ผมหน่อยทำเป็นสีเขียวแบบนี้บอกลูกค้าชอบมากนี่เรียบร้อย จัดให้ที่เดียวจบ แต่ตอนนี้ฮะดูล้อแม็กโอ้โหเป็นไงยังก็ออกมาจากโรงงานล้อฟอร์แท้ขอบยี่สิบสองลูกค้าบอกชอบลายนี้ ไปดูมาหมดแล้วลายซิ่งซิ่งยังไงก็ไม่เอาลายกระแสยังไงก็ไม่ชอบ ผมชอบแบบนี้นะทำให้ได้ไหมถ้าได้ผมสั่งจัดให้ตามคำขอครับล้อขอบยี่สิบสองฟอร์สลายตามสั่งโลโก้พอตรงรุ่นขับนุ่มๆขับดึบๆครบชุดแล้วดูล้อผมเห็นไหมด้านนอกสองสี brush ผสมสี gloss black ด้านในนี่งานผมเป็นแบบนี้นะครับน้ำนงน้ำหนักชัดเจนผลิตจากกรรมวิธี forging นะครับและเกรดเป็น หกศูนย์หกหนึ่ง แท้ๆ ตัวกันลื่นยางเรามีทุกชุดเพราะรถพวกนี้สมรรถนะสูงนะครับแรงบิดเยอะถ้าไม่มีตรงนี้บางทียางมันขยับได้นะจอดออกแรงๆนี่มาดูด้านหลังครับเป็นไงฮะท่อคันนี้จัดท่อไปก่อนเลยก่อนที่ล้อจะมา เอส ดับเบิลยู แซด ท่อแท้ตรงรุ่นขันน็อต bolt-in ที่สำคัญครับวาล์วเปิดปิดเสียงได้ไพเราะเสนาะหู อย่าว่ากระนั้นเลยฟังเสียงสักหน่อยว่าท่อ เอส ดับเบิลยู ซี เสียงเร้าใจแค่ไหน ปิดวาล์วต้องทุ้มนุ่มลึกไม่รบกวนโสตประสาทสตาร์ทตอนเช้าแหม่มีเบ่งพลังให้ดูนะครับอยากจะซิ่งเปิดวาล์วตามรอบโอ้โหหล่อๆแบบนี้ลั่นแต่ไม่เสี่ยวมันเป็นยังไงลองฟังดูครับ เป็นไงครับ บอกแล้วว่าคันนี้ครบจริง ๆ นะครับ ย้ำมาอีกทีครับสำหรับ Porsche Cayenne Coupe เอส อี Hybrid คือตัวผมเองเนี่ย ก็ใช้ Cayenne อยู่แล้วนะครับ เป็นแฟนพันธุ์แท้สำหรับรถ Porsche อยู่แล้ว เพราะนั้นทุกอย่างที่ผมจัดมาให้ ผมย้ำเสมอครับว่า AZC Original ถ้าคุณเป็น Porsche ผมทำรถคุณดีกว่ารถผมแน่นอนนะครับ เต็มระบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของล้อแม็กยาง ช่วงล่าง งาน car detailing wrap สี wrap ใสติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกรองแสงเคลือบแก้วที่นี่มีครบแม้กระทั่ง car care ล้างสีดูดฝุ่นทำหมด ระบบท่อไอเสีย ระบบเพิ่มความแรง จะทำสีเล็กๆ น้อยๆ แม้กระทั่งซ่อมสีตัวถังที่นี่ครบวงจรนะครับ บางทีคนมองผ่านหน้าร้านมาคิดว่าผมไปร้านแต่งรถอย่างเดียวจริงไม่ใช่นะครับ ผมเป็นศูนย์ body ตัวถังเต็มระบบด้วยนะครับเพราะนั้นฝากไว้ด้วยกับสงประภาดอนเมืองนะครับ ขึ้นทางด่วนลงด่านศรีสมานเจอเลย หรือจะติดต่อในช่องทางอื่นๆนะครับ เรามีทิ้งไว้ที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ดูตรงนี้แล้วอย่าลืมครับ กดหัวใจให้สักนิด กดแชร์ให้สักหน่อย สงสัยคอมเมนต์ไว้ ผมตอบด้วยตัวเองคนเดียว ตอบช้าแต่ตอบนะ